อ่านสะกดคำสระอึมีนอสะกด กออึนอกึน ขออึนอขึน คออึนอคึน งออึนองึน จออึนอจึน ฉออึนอฉึน ชออึนอชึน ซออึนอซึน ดออึนอดึน ตออึนอตึน ถออึนอถึน ทออึนอทึน นออึนอนึน บออึนอบึน ปออึนอปึน ผออึนอผึน ฝออึนอฝืน พออึนอพึน ฟออึนอฟึน มออึนอมึน ยออึนอยึน รออึนอรึน ลออึนอลึน วออึนอวึน สออึนอสืน หออึนอหืน ออึนออึน